NRF1 นะครับกับความเสื่อมของไมโทคอนเดรียเกี่ยวข้องกับระบบหรือ สุขภาพเราอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขออนุญาต share screen นะครับ คำถามสำหรับนักวิทยาศาสตร์ ที่ถามกันตลอดนะครับว่าเอ๊ะเราเนี่ยจะอยู่ได้ตลอดไปชั่วกาลนานได้ไหม Can we live forever คำตอบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราจะไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไปแต่ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะสามารถอยู่ได้ตลอดไปได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่สิ่งที่จะเป็นคำตอบจริงๆเขาบอกว่าคำถามนี้เนี่ยจะมีคำตอบว่าคงเป็นไปได้ยากแต่ยกเว้นว่าเราจะสามารถที่จะเรียนรู้ว่าอะไรคือรากฐานที่ทำให้เราเกิดโรคเสื่อมทั้งหมดเราจะต้องเจาะลึกถึงพื้นฐานเลยทีเดียวนะครับว่าอะไรทำให้เราเป็นโรคอัลไซเมอร์เบาหวานความดันหัวใจหลอดเลือดอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเรายังตอบคำถามว่ารากฐานของการเกิดโรคเนี่ยคืออะไรเราก็คงจะไม่สามารถที่จะยืดอายุขัยของเราไปนานกว่านี้ได้นะครับประเด็นที่สำคัญประเด็นหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นประเด็นที่ณปัจจุบันเนี่ยทางการแพทย์หรือทางการรักษา จะรักษาหรือวินิจฉัยเนี่ยทีละโรค นะแปลว่า แม้ว่าเราจะมีวิวัฒนาการหรือความก้าวหน้าแบบฝ่าทะลุในเรื่องของโรคหัวใจโรคเบาหวานความดันอะไรก็แล้วแต่แต่การรักษาทีทีละโรคเนี่ยแปลว่าโรคหนึ่งลดลงนะครับแต่โรคอีกหลายๆโรคเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพื้นฐานของความเสื่อมเนี่ยมันมาจากพื้นฐานอันเดียวกันซึ่งเราไม่สามารถรักษาแต่ละอย่างได้นะครับเราจะเห็นว่าภาพนี้นะครับบางอย่างเนี่ยซึ่งเด็กบางคนนะอายุน้อยๆอาจจะเป็นโรคหืดหอบนะครับแต่พอรักษาโรคนี้โรคอื่นกลับเพิ่มขึ้นนะครับหรือบางคนกินยาอาจจะเป็นโรคไตนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามดูว่าเอ๊ะเราจะต้องทำยังไงนะครับณปัจจุบันจะบอกว่าเรามีอายุยืนยาวกว่าคนเมื่อหมื่นปีหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ใช่นะครับปัจจุบันเนี่ยเราอายุสั้นกว่าคนเมื่อหมื่นปีที่แล้วซะอีกนะครับสิ่งนักวิทยาศาสตร์พยายามก็คือพยายามเรียนรู้เรื่องความเสื่อมเรียนรู้พื้นฐานของการเกิดความเสื่อมขึ้นนะครับว่าต้นเหตุของความเสื่อมเนี่ยเกิดจากอะไรและนี่คือทฤษฎีหนึ่งในทฤษฎีที่พยายามที่จะตอบคำถามว่าพื้นฐานของความเสื่อมทั้งหมดเนี่ยมาจากอะไรนะครับเขาบอกว่าทฤษฎีความเสื่อมของไมโทคอนเดรียเนี่ยได้รับการนะ คิดขึ้นนะครับแล้วก็สรุปขึ้นเนี่ยในปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับความเสื่อมเนี่ยเกิดจากมาเกิดจากความเสื่อมของไมโทคอนเดรียทีนี้เราต้องมาดูว่าไอ้ไมโทคอนเดรียเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เรามาดูว่าจริงๆแล้วอ่ะร่างกายหรือว่าเราหนึ่งชีวิตเนี่ยเราประกอบด้วยเซลล์ต่างๆสามสิบเจ็ดล้านล้านเซลล์ด้วยกันนะครับอาจจะเป็นเซลล์สมองเซลล์กล้ามเนื้อเซลล์ตับเซลล์เม็ดเลือดเซลล์ ลำไส้อะไรก็แล้วแต่นะครับรวมกันเข้าแล้วเนี่ยสามสิบเอ็ดล้านล้านเซลล์และแต่ละเซลล์ของเรานะครับจะมีนะครับรูปร่างอาจจะต่างกันแต่นี้เพื่อเปรียบเทียบเขาบอกว่าแต่ละเซลล์จะมีนิวเคลียสนะครับที่อยู่ตรงกลางหรือว่าถ้าเราเทียบกับไข่นะครับเราเอาไข่ไก่เนี่ยมาตอกออกนะครับเราจะเห็นว่าไข่เนี่ยคือหนึ่งเซลล์นะครับไข่แดงคือนิวเคลียสใช่ไหมครับในนิวเคลียสก็จะมี ดี เอ็น เอ แล้วก็นอกนะครับนอกนิวเคลียสออกมาเนี่ยจะมีลักษณะนะครับ เป็นถุงๆนะครับแล้วก็มีชั้นสองชั้นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไมโทคอนเดรียนะครับไมโทคอนเดรียจะมีรูปร่างเป็นแบบนี้นะครับเขามีหน้าที่หรือมีบทบาทที่สำคัญในการสร้างพลังงานเคมีนะครับไม่ใช่เป็นพลังงานที่เราใช้ที่เราเห็นเห็นนะเป็นพลังงานเคมีที่เซลล์ทุกๆเซลล์เนี่ยนำไปใช้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเรียกพลังงานเคมีนี้ว่า เอ ที พี นะครับไมโทคอนเดรียนะครับมีผนังข้างในเนี่ยอยากไปอยากมานะครับอันนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับในการสร้างพลังงานให้กับเราสิ่งที่น่าสนใจนะครับในการสร้างพลังงานของ เอ ที พี ของไมโทคอนเดรียเนี่ยนะครับก็คือจากการสร้างพลังงานออกมาให้พลังงานกับเราถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทราบไหมครับว่า ไมโทคอนเดรียเนี่ยคือจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับดั้งเดิมแล้วเนี่ยเขาบอกเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในโลกเรานะครับแต่เกิดจากการเข้ามาอยู่ในเซลล์ของเราเมื่อเขาบอกว่าเมื่อ หลายพันประมาณ สองพัน ล้านปีที่แล้วนะครับยาวนานมากนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะครับมีจุลินทรีย์เนี่ยอยู่ในเซลล์ของเราเดี๋ยวเรามาอธิบายกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นในหนึ่งเซลล์ของเราจะมี มีไมโทคอนเดรียหรือจุลินทรีย์แบบนี้นะครับ จำนวนหลายร้อยนะครับหลายพันหรือหลายหมื่นนะครับเขาบอกมากที่สุดเนี่ยก็คือ สองหมื่นห้าพัน จุลินอ่า ห้าพัน ไมโทคอนเดรียในเซลล์ที่ใช้พลังงานเยอะๆจะมีไมโทคอนเดรียเยอะทั้งร่างกายเรานะครับทุกๆเซลล์รวมกันเข้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้านำน้ำหนักตัวเรามาชั่งจะมีน้ำหนักของไมโทคอนเดรียประมาณหนึ่งในสิบของน้ำหนักร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราน้ำหนักสักหกสิบเราจะมีน้ำหนักของไมโทคอนเดรียถึงหกกิโลด้วยกันนะครับเซลล์ของเราเนี่ยมีจำนวนไมโทคอนเดรียเยอะมากแต่ว่าการที่มันเยอะเนี่ยมันอยู่เป็นเครือข่ายนะครับก็เรียกว่าเป็น network เลยนะครับไม่ได้อยู่ตามลำพังคนเดียวนะครับบางทีก็มารวมกันนะครับบางทีก็แบ่งตัวนะครับอย่างในภาพเนี่ยจะมีฟิชชั่นนะครับก็คือการแบ่งตัวการรวมกันเป็นฟิวชั่นนะครับแล้วก็ในตัวที่แย่ๆนะครับร่างกายเราก็จะทำลายนะครับทำลายตัวแย่ๆแล้วส่งเสริมตัวดีๆนะครับใครก็แล้วแต่นะครับ ในร่างกายของเราเนี่ยนะครับถ้าแบ่งเป็นสองส่วนครับตัวดีนะร่างกายเราจะดูแลนะส่วนที่แย่ๆก็จะเรียกว่ารีไซเคิลหรือเรียกว่าทำลายนะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับไมโทคอนเดรียในโลกนี้ตั้งแต่เด็กๆนะครับจะเป็นโรคหลายๆโรคนะครับอย่างเช่นภาพนี้จะเห็นว่าจะมีโรคที่เกิดขึ้นมาเกี่ยวกับระบบประสาทระบบสมองของเราเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับเกี่ยวกับหัวใจตาระบบกล้ามเนื้อทุกอย่างในทุกๆอวัยวะนะครับ เมื่อไหร่นะครับที่เรามีความเสื่อมเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับก็จะนำมาซึ่งโรคต่างๆเขาบอกว่านะครับปัจจัย สำคัญสำหรับสิ่งมีชีวิตเนี่ยจำเป็นจะต้องมีไมโทคอนเดรียที่มีสุขภาพที่ดีนะครับมีคำกล่าวที่บอกว่าถ้าเราฆ่าไมโทคอนเดรียของเรานะฆ่าให้ตายฆ่าทิ้งทั้งหมดเลยเนี่ยด้วยการกินยาไซยาไนด์นะยาพิษเนี่ยเราจะเสียชีวิตภายในสามสิบวินาทีนะครับถ้าเรา เรียกว่าทำให้ไมโทคอนเดรียของเราหยุดทำงานเนี่ยในเสี้ยววินาทีเนี่ยเราจะเสียชีวิตนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ไมโทคอนเดรียของเราเนี่ยทำงานดีที่สุดมีสุขภาพดีที่สุดนะครับในทฤษฎีความเสื่อมที่บอกว่าเป็นทฤษฎีความเสื่อมของไมโทคอนเดรียเนี่ยเขากล่าวว่านะครับเราจะมีจำนวนไมโทคอนเดรียที่ลดลงเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับซ้ายมือก็คือไมโทคอนเดรียนะครับของสามสิบปีนะครับในช่วงเด็กๆเนี่ยเราจะมีไมโทคอนเดรียจำนวนมากนะครับ มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ไมโทคอนเดรียเนี่ยทำงานได้ดีสร้างพลังงานได้มากเราจะรู้สึกถึง การที่มีไมโทคอนเดรียสุขภาพดีเพราะว่าเรามีพลังงานมากเราสามารถวิ่งนะครับเราสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆนะครับเราจะทำงานได้ดีมีความจำที่ดีไม่เกิดโรคเบาหวานไม่เกิดโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อต่างๆแต่เมื่อเรามีอายุมากขึ้นนะครับไล่ลงมานะครับพลังงานเราจะลดลงเช่นคนอายุสี่สิบเทียบกับคนอายุห้าสิบเราเริ่มสูญเสียการทำงานของไมโทคอนเดรียไปเรื่อยๆนะครับยิ่งมีอายุหกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยยิ่งแย่กว่าเดิมเยอะเลยนะครับแปดสิบถึงเก้าสิบถ้าจะบอกว่าการสร้าง เอ ที พี หรือพลังงานเรายิ่งน้อยลงและทำให้เกิดปัญหานะครับอย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับว่าไมโทคอนเดรียจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจุลินทรีย์อิสระนะครับที่เข้ามาอยู่ในเซลล์ของเราเมื่อนับเป็น สองพัน ล้านปีนะครับ เข้ามาอยู่ในเซลล์ของเรานะครับจุลินทรีย์นี้มีชื่อด้วยนะแต่ว่าชื่อนี้อาจจะดูยากเขาบอกว่าชื่อ Alpha Proteobacteria นะครับ และที่สำคัญก็คือจุลินทรีย์นี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของเซลล์เราเรียบร้อยนะครับเรียกว่าเหมือนกับจะแยกไม่ออกเลยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือไมโทคอนเดรียเนี่ยเนื่องจากมาจากจุลินทรีย์นะครับจึงมี ดี เอ็น เอ ของตัวเองเราเรียกว่าไมโทคอนเดรีย ดี เอ็น เอ เพราะฉะนั้นเราจะมี ดี เอ็น เอ อยู่สองที่นะครับอยู่ในนิวเคลียสเป็น ดี เอ็น เอ ที่เราได้รับจากพ่อกับแม่นะครับส่วน ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในไมโทคอนเดรียเนี่ยเราจะได้รับจากแม่แล้วมีคำพูด ที่พูดกันบอกว่าถ้าแม่ของเราเป็นโรคอะไรแล้วเมื่อไหร่ไมโทคอนเดรียของเราเสื่อมเนี่ยโรคที่มาจากแม่จะส่งตรงมาถึงเราทันทีนะครับทีนี้ ถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ไมโทคอนเดรีย ดี เอ็น เอ แล้วก็ ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในนิวเคลียสของเรานะครับมีการสื่อสารกันด้วยนะครับ มันเป็นการทำงานที่ผสมผสานระหว่าง ดี เอ็น เอ ของทั้งสองอย่างนะครับที่อยู่ด้วยกันในเซลล์อย่างลงตัวนะครับแม้ว่านะครับยีนจะแยกกันแต่การสื่อสารเนี่ยจะต้องดีเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามีสุขภาพดีเนี่ย การสื่อสารจะต้องดีขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่นะครับ ดี เอ็น เอ ในนิวเคลียสของเรากับ ดี เอ็น เอ ของไมโทคอนเดรียเนี่ยสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะครับเปรียบเทียบนะครับอันนี้ดรเดวิดซินแคลร์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบ เอ็น เอ ดี นะครับโมเลกุลเนี่ยเขาบอกว่าเปรียบเสมือนนะครับถ้า ดี เอ็น เอ ในนิวเคลียสของเรากับ ดี เอ็น เอ ในไมโทคอนเดรียสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะครับเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับตอนที่เป็นคู่แต่งงานใหม่ๆนะครับคนรักใหม่ๆเนี่ยเราจะสื่อสารกันอย่างดีใช่ไหมครับเรียกว่าโทรโทรหากันติดต่อกันอย่างตลอดต่อเนื่องนะครับอพอนานเข้านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพูดคุยกันน้อยลงนะครับ สนใจกันคนละเรื่องนะครับก็เรียกว่าคุยกันไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยนะครับหรือสุดท้ายที่แย่ที่สุดก็คือหยุดคุยกันเลยก็คือการหย่าร้างวันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นใน ดี เอ็น เอ ของเราในเซลล์ของเราก็เป็นเหมือนกันก็คือแรกๆนะครับตอนที่เราเป็นเด็กหนุ่มสาวเนี่ย ดี เอ็น เอ ของไมโทคอนเดรียกับ ดี เอ็น เอ ของนิวเคลียสของเราก็คุยกันนะครับสื่อสารกันให้รู้ว่าต้องการพลังงานเท่าไหร่นะครับจะต้องสร้างเท่าไหร่ไมโทคอนเดรียจะสื่อสารกันนะครับแล้วก็เป็นความโชคดีนะครับวันนี้ที่นักวิทยาศาสตร์นะครับได้ค้นพบว่า เอ็น อาร์ เอฟ วัน เนี่ยคือการส่งเสริมการสื่อสารหรือพูดคุยกันระหว่าง ดี เอ็น เอ ของนิวเคลียสกับ ดี เอ็น เอ ของไมโทคอนเดรียนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือนวัตกรรมของการค้นพบ Nutrigenomics ก็คือการสื่อสารนะครับและนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ทำให้นะครับการสื่อสารระหว่างนิวเคลียสของทุกๆเซลล์กับ ดี เอ็น เอ ของไมโทคอนเดรียเกิดสมบูรณ์ขึ้นจะทำให้นะครับเราเองเนี่ยมีพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะครับเขาจะสื่อสารในเรื่องของการสร้างพลังงานแปลว่าจะมีการทำสองอย่างเกิดขึ้นนะครับเมื่อทานผลิตภัณฑ์ก็คือฟื้นฟูและซ่อมแซมไมโทคอนเดรียที่อ่อนล้านะครับที่ทำงานไม่ได้เนี่ยให้มันดีขึ้นแล้วก็เพิ่มจำนวนไมโทคอนเดรียนะครับลองดูภาพนี้นะครับจากงานวิจัยเนี่ยพบว่าในสามสิบวันนะครับ เซลล์ของเราเนี่ยจะมีการเผาผลาญอาหารที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เทียบเท่ากับตอนที่เราเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับเราทานข้าวเพราะเราต้องการพลังงานเยอะแต่ตอนเราอายุมากๆเนี่ยเราคงทานเยอะไม่ได้นะครับเพราะกระบวนการเผาผลาญอาหารเราไม่ดีนะครับนั่นคือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับยีน เอ็น อาร์ เอฟ ทู นะครับจะควบคุมคุมระบบระบบเผาผลาญให้ดีขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือไมโทคอนเดรียนะครับที่มีการสร้างใหม่เนี่ยจะมีจำนวนมากถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วทำได้ยังไงนะครับนี่คือนวัตกรรมที่แทนที่จะใช้สารเคมีสังเคราะห์นะครับความก้าวหน้าตอนนี้เราสามารถใช้สารสกัดนะครับจากสมุนไพรนะครับแต่ไม่ใช่สมุนไพรนะครับความแตกต่างกันก็คือใช้สารออกฤทธิ์ที่มีปริมาณน้อยนะครับแต่ให้โมเลกุลของสารออกฤทธิ์แต่ละอย่างเนี่ยทำงานรวมกันนะครับเขาเรียกว่า synergy นะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะมีคำว่า synergizer ก็คือตัวการที่ทำให้ทั้งหมดนะครับที่เป็นส่วนผสมเนี่ยทำงานรวมกัน Protandim เอ็น อาร์ เอฟ วัน Synergizer จึงเป็นนะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็น Activator ที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับเชื่อมั่นนะครับว่าในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย จะสามารถช่วยนะครับให้เราได้ผลดีจากผลิตภัณฑ์จากส่วนประกอบเหล่านั้นด้วยการรับรองนะครับให้ดูสองอย่างด้วยกันก็คือ เอ็น เอส เอฟ กับ บี เอส ซี จี นะครับ เอ็น เอส เอฟ เนี่ยเป็นการตรวจอิสระนะครับเขาเรียกว่า independently นะครับก็คือแปลว่าคนที่องค์กรที่ตรวจเนี่ยจะเข้ามาสุ่มตรวจในช่วงระยะที่เราได้เครื่องหมายการันตีนี้นะครับจะมีการสุ่มตรวจตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับเครื่องหมาย เอ็น เอส เอฟ แปลว่าจะไม่มีส่วนผสมที่ไม่ระบุข้างขวดนะครับเพราะบางอย่างเนี่ยบางยี่ห้อไม่ระบุไว้แต่ใส่เข้าไปเช่นบางคนมีมีสารสเตียรอยด์ใช่ไหมครับจะไม่มีสิ่งที่ไม่ระบุไว้และจะต้องมีสิ่งที่ระบุไว้นะครับอันนี้คือ เอ็น เอส เอฟ ส่วน บี เอส ซี จี Banning Substance Control Group นะครับก็คือจะมีการตรวจสอบว่ามีสารต้องห้ามนับจำนวนเป็นหลายร้อยนะครับที่ต้องห้ามในกลุ่มของนักกีฬาแปลว่าถ้ามีเครื่องหมาย บี เอส ซี จี เนี่ยนักกีฬาสามารถที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปทานได้นะโดยที่ไม่ต้องไปตรวจสอบจากแพทย์นะครับหรือโค้ชอ่าอันนี้คือส่วนที่สำคัญที่อยากให้เพื่อนๆได้รู้นะครับวันนี้ผลิตภัณฑ์นะครับจริงๆของเราเนี่ยมี Protandim เอ็น อาร์ เอฟ ทู ซึ่งเป็นตัวหลักอ่าหลายๆคนได้รู้จักอยู่แล้วแต่เราพูดถึง Protandim เอ็น อาร์ เอฟ วัน น่ะน้อยมากนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเราจะสามารถทำให้นะการสื่อสารของ ดี เอ็น เอ ของเรากับ ดี เอ็น เอ ของไมโทคอนเดรียดีขึ้นแล้วเราจะได้รับประโยชน์ที่สูงสุดไม่ใช่เฉพาะแรงหรือพลังงานจากภายนอกเท่านั้นนะครับเรายังได้ พลังงานที่นำไปใช้นะเขาบอกว่าเป็นพลังงานเคมีนะครับเพราะนั้นใช้ในเซลล์ทุกๆเซลล์มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับในวันนี้ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ พี่น้องชาว Life Vantage ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผมต้องบอกว่าวันนี้ ท่านดรซันนี่นะครับ ให้ความรู้เราสั้นกระชับแล้ว แล้วมันถึงแก่นของไมโทคอนเดรียจริง ๆ นะครับ เราต้องบอกว่าเป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ฟังมานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเสริมนะครับในในบางอย่างนะครับ เป็นข้อมูลเล็กๆที่น่าจะช่วยได้นะครับ เมื่อกี้พี่ดรซันนี่ได้พูดถึงเรื่องของการส่งสัญญาณ นะครับของเจ้าไมโทคอนเดรียเนี่ยนะครับ เมื่อเมื่อเขามีการส่งสัญญาณเนี่ยนะครับให้กับ เจ้าไมโทคอนเดรียเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทราบกันว่าแล้วมันส่งสัญญาณเนี่ยแล้วมันช่วยอะไรกับเราได้บ้างนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะ share screen ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งให้นะครับ เพื่อที่น่าจะได้เห็นกันนะครับโอเคครับ เมื่อกี้ท่านดรซันนี่ได้พูดถึงเรื่องของยีนนะครับ ต้องบอกว่าในงานวิจัยเนี่ยเรื่องของการกระตุ้น NRF1 เนี่ยนะครับ ที่ดรซันนี่บอกว่าการสื่อสารระหว่าง ดี เอ็น เอ กับยีนเนี่ยมันส่งผลต่อการสื่อสารของยีน ดี เอ็น เอ กับยีนเนี่ยถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ยีนนะครับ แล้วต้องบอกว่าด้วยความที่มันเยอะขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญแล้วต้องบอกว่ามันสำคัญมากกว่าช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราทุกคนต้องมีที่สำคัญที่สุดก็คือ immunity นะครับ immune system หรือภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ งานวิจัยนะครับที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการทางการแพทย์ที่เรียกว่า Redox Biology นะครับ แล้วก็งานวิจัยนี้เนี่ย ถูกทำโดยมหาวิทยาลัยเซาเปาโลนะครับในประเทศบราซิลนะครับ แล้วก็พูดถึงว่าไมโทคอนเดรียเนี่ยคือ central hub นะครับ คือจุดศูนย์กลางของการสื่อสารของระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับ ฉะนั้นถ้าวันนี้เนี่ยเรามี ระบบภูมิคุ้มกันที่ดี ถ้าเรามีไมโทคอนเดรียที่ดีก็แสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยก็จะดีด้วยนะครับ ซึ่งซึ่งในงานวิจัยนี้เนี่ยก็ได้พูดถึงเจ้าไมโทคอนเดรียนะครับที่พูดถึงเรื่องของ Central Hub ของ Innate Immune ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นมาจาก ที่เรากำเนิดขึ้นมาจากเขานะครับ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จำเป็นนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาพูดถึง oxidant production ต่างๆนะครับ การสร้างสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ immunity นะครับ ไม่ว่าจะเป็น neutrophils นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยส่วนสำคัญมากนะครับในการสร้างภูมิคุ้มกันที่ต่อต้านกับเชื้อไวรัสต่างๆนะครับเชื้อโรคต่างๆนะครับ macrophage ซึ่งผมเชื่อว่าช่วงนี้เราได้ยินคำนี้บ่อยมากนะครับซึ่งเป็นตัว detect นะครับให้เราเห็นเจ้าไวรัสเนี่ยชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดสภาวะที่เราเรียกว่าเจ้า cytokine storm นะครับซึ่งซึ่งเจ้า cytokine storm นี้เนี่ยมันคือพายุนะครับที่ทำให้อวัยวะเราล้มเหลวนะครับฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าไมโทคอนเดรียนี่แหละครับ มีหน้าที่สำคัญในเรื่องของ immune system และ innate immune ของเราซึ่งสำคัญมากในตอนนี้นะครับถ้าวันนี้เราสามารถที่จะเพิ่มเติมนะครับไมโทคอนเดรียของเราให้ดีได้เราสามารถมีปริมาณของไมโทคอนเดรียที่สมบูรณ์ได้แสดงว่าเราจะมีภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับก็อยากขอฝากอีกข้อมูลเล็กๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของไมโทคอนเดรียแล้วก็ NRF วัน ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ